นี่ โอ้โห ข้างล่าง ข้างล่างคนเพียบเลย ถึงว่าทำไมขึ้นคิวรัวๆ เดี๋ยวอัดบัฟก่อน <laughs> อ๋อ มีแต่ชุดไม่ยอมเสีย ไม่รู้ตัวไหนคนหรือบอท ตัวไหนคนวะ ดาบ เคียวเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโลฟ้า โอ้โห เต็มหน้าเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สเก็ตนี่คนแน่เลย ตีชุดบัตรอ่ะ โอ้โห นี่ปลาหิมะแม่นวะ เฮ้ย ใจเย็น ป้าบ ป้าบ เฮ้ย เฮ้ย มาละ เริ่มมาละ เดี๋ยว ดาบมาแล้ว เปิดไข่ตอนนี้เนี่ยนะ <laughs> เออ ไม่มีสกิลหนี เฮ้ย อีกดอกเดียว อีกนัดเดียว โอ้ ไม่โดนว่ะ เอาตายวง เฮ้ย สเก็ตจะตายละ มา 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 ซับ ซับ ปาด เรียบร้อยครับ เหลือใครฮะ เหลือดาบกับเคียวอ่ะ มา อุ้ยกางเกงม่วง เดี๋ยวรอเขาเดินก่อน แล้วก็สับ <laughs> มั่วละ มั่วละ ให้ดึงก่อนนะ ชึบ <laughs> โอเคฮะ ได้แล้วหนึ่งตี้ เดี๋ยวตี้อาจารย์คงอะ เหมือนมีนะแถวนี้ เคียวอีกแล้วเหรอ โอ้โห โอ้โห โดนสองทีเลย โดนทีๆเลยนะเนี่ย ผมว่าตี้คนจะมาแล้วเนี่ย <laughs> โอ้ โดนอีกแล้ว เอาแล้วไง มาละ นั่นนั่นนั่น มาแล้ว ไซเฟอร์ โอ้ยแหลก ปาบ ซับปัด นี่ก่อนนี่ก่อน
Better run, little sucker.
เฮ้ยคอร์สมา
Get on my way, motherfucker.
ก็
I'm coming for the number one spot.
<laughs> โอ้โหเต็มไปตรงนั้น ไปรังแกร่างแยกผมทำไมเนี่ย นารุโตะอ๋อนี่ขึ้นคิวแล้วนารุโตะ เฮ้ยอาจารย์คงนี่ตีอาจารย์คงมาแล้ว ซับ ปัดเดี๋ยวออกกันก่อน เราต้องเน้นตอด ไปแล้วครับนารุโตะโดนน็อก อ๋อเฮ้ยดึงแล้วดึงแล้ว เดี๋ยวรอกันรอกัน อ้าว <laughs> นี่น้องฮันนี่ อ้าว โอ้โห โดนลูกศรด้วย <laughs> โอ้โหโอ้โหอย่าบอกว่ามีอีกตีอ่ะ โดนลูกศรลาดไป โอ้โห นี่จะเจออีกตีนึงแล้วเหรอ มีกี่ตีเนี่ยเกมนี้ ก็ว่ามีสอง โดนอีกแล้ว หมดแล้วนะมันเทศเนี่ย ซับ โอ้โหยังจะมีมาอีกเหรอ <laughs> ตีไหนมันรวยข้าวโพดวะเนี่ย อ๋อไฮโลมัน บอทมันกินข้าวโพดตอนนี้ก็ได้เหรอ คนมาอีกอะ ซับ เดี๋ยว อยากเก็บของ ผมว่ามัน เป็นบอทอะ เออบอท ตื้อจังเลย จะเก็บของหน่อย วงจะมาแล้วเนี่ย หมดแล้วนะ เออฮันแน่ <laughs>